คดีนี้ไปดูซินเดอเรลล่าภาคคดีเด็ดเด็ดเลย
สวัสดีครับผมดาบตำรวจพลวัฒนชัยพงศ์ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเหตุชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำหนึ่งบาท
เจ๊คนนี้เดินมาดีๆก็เจอนี่เข้า เอามอเตอร์ไซค์ เอากระชากสร้อยโอ้ยระวังโอ้ยโจรมันกระชากสร้อยเฮ้ยโอ้ยสู้สู้โอ้ยโอ้ยถึงกับถีบเจ๊ใจร้ายจริงเลยไอ้โจร
ค่อยมา
โดนกระชากสร้อยช่วยด้วย
บ้า
เฮ้ย ไงล่ะ แกได้ทองฉันไปฉันก็ได้ของของแกมา
รองเท้าแตะเอ้าเฮ้ยแล้วยังไงแค่รองเท้าข้างเดียวจะยังไงแล้วเจ๊แกก็เอารองเท้าข้างเดียวของโจรเนี่ยไปหาตำรวจครับ
โห รองเท้าแตะข้างเดียวเนี่ยตำรวจจะไปตามหาโจรที่ไหนเนี่ยคุณ
เออ
คุณตำรวจรองเท้าเก่าเนี่ยมันมีอัตลักษณ์คนร้ายครบถ้วนเลยนะ
เหรอ
ทั้งรอยเท้ารอยเก่าพิสูจน์ได้
โอ้โหเจ๊ ซี เอส ไอ ชัดๆเลยนะเราเนี่ย
เหรอ
ใช่สิไม่ใช่แค่นั้นนะมันยังสลักลายมือไว้ด้วย
ฮะ
เหรอ
จริงดิ
สลักลายมือไว้ด้วยไหนดูดิ
เอ้ยโอ้งั้นได้เรื่องแล้วครับ
วังเอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสลักไว้อย่างนี้แล้วจะยังไงเนี่ย
อืม
โอ้คุณ แล้วจะไปรู้ได้ไงเนี่ย
เออ
โอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวผมบันทึกไว้นะ
โอ้ยไม่รู้แหละคุณตำรวจคุณตำรวจต้องหามันให้เจอ
ไม่ยอมว่ะเอายัดยัดไว้เลยเอา
พกไว้เลย เจอคู่มันเมื่อไหร่นั่นแหละคนร้าย
เอ้า
เฮ้ยโอ้เจ๊นี่ดูซีรีส์สืบสวนมากไปเปล่าวะเนี่ยแล้ววันนั้นนะครับตำรวจก็มีคิวไปจับการพนันพอดีเลยพอเข้าจับเท่านั้นแหละครับ อ้าวโอ้ เอาแล้วจับแล้ว
ลุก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  ไปไปไป
รวบตึงรวบตึง
เร็ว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 
เฮ้ยรองเท้าคุณคุณเว้ยเฮ้ย
รองเท้าคู่นี้มันคุ้นมากอะ
ไม่นะเฮ้ยถ้าใช่ก็ฟลุกอะ
ไม่นะ ฮะ
วังเวง
ใช่เลยวังเวง บ้าไปแล้ว
เอ้ยบ้าจริงว่ะเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายอย่างเจนี่เขาว่าไว้เลยมันเป็นหลักฐานสำคัญประกอบร่างกันปุ๊บเป็นวังเวงนะเว้ย
ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆโดนจับเรื่องไพ่เนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก โดนปรับนิดๆหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็กลับบ้านได้แล้วนั่งเลยนั่ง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 
นี่รองเท้าคู่นี้ของใคร
เอ้ยของผมครับมีอะไรเปล่าเออจะปรับเท่าไหร่ก็ว่ามาเลยดีกว่าครับ
คนอื่นน่ะปรับแต่เองอ่ะไม่ปรับ
เฮ้ยไม่ได้ของผมเนี่ยไม่ชอบพิเศษกว่าคนอื่น
ต้องพิเศษดิ
ทำไมอ่ะ
นี่ วังเวง
เอ้าเฮ้ยพี่ไปเจอรองเท้าผมที่ไหนเนี่ย
โอ้โห
ก็คนที่เองกระชากสร้อยคอเขาไง
อ๋อ
ชัดเลย
เฮ้ย บ้าไม่ใช่รองเท้าผม
โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ต้องปฏิเสธเลยรองเท้าแกคนละข้างอยู่คนละที่แต่พอมาประกอบร่างกันปุ๊บวังเวงเลยแหมมันเหมาะเจาะจริงๆ
แม้ช่างเหมาะเจาะ ช่างเป็นอะไรที่เหมาะเจาะ ไม่ต้องหาไม่ต้องเสาะไม่ต้องเจาะมันถูกแปถูกปอละเหมาะเจาะจริงๆ
ผู้หญิงได้คว้ารองเท้านะครับของคนร้ายไว้แกะสลักคำว่าวังเวงไว้ข้างเดียวครับได้เก็บรองเท้าไว้เป็นหลักฐานหลังจากนั้นรับแจ้งว่ามีเหตุเล่นการพนันจากการจับกุมการพนันครั้งนั้นได้พบรองเท้าสักคำว่าวังเวงไว้อ้าวเจอแล้วผู้ต้องหาตัวสำคัญคดีชิงทรัพย์และก็คดีการพนันด้วยครับ
ถือว่าหลักฐานครบนะครบคู่เนี่ย
ขอขอบคุณดาบตำรวจพลวัจนัทชัยพงศ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเจ้าของเรื่องรองเท้าวังเวง